ซัมเมอร์นี้เตรียมเปิดวอร์ไปกับมหึมาภาพยนตร์แอคชั่นอิงประวัติศาสตร์ จากวีรกรรมจริงสุดระทึก สู่จุดพลิกเกมสงครามโลกครั้งประวัติศาสตร์ The Ministry of UngentlemanlyWarfare แสบจารชน คนพลิกโลก เรื่องราวของหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจที่ก่อตั้งขึ้นโดยวินสตันเชอร์ชิลในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกับภารกิจเสี่ยงตาย เพื่อทำลายกองกำลังทหารของนาซี ก่อให้เกิดการรวมตัวกันของกลุ่มคนบ้าพลังมือเก๋าที่เพียบพร้อมไปด้วยอาวุธ และทักษะการต่อสู้ครบมือ อาทิ มือโปรด้านระเบิด นักก่อวินาศกรรมตัวพ่อ นำทีมกระหน่ำความมันโดยเฮนรี คาวิล บุรุษเหล็กจาก Man of Steel อารอน ริตสัน พี่กล้ามสุดเบิ้มจากซีรีส์ Reacher และเฮนรี่ โกลดิงจาก Crazy Rich Asians พร้อมด้วยซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดอีกมากมาย ที่เตรียมขนลูกบ้า มาซัดพวกนาซีอย่างเต็มพิกัด รับประกันความเดือดกับการคัมแบ็กฉบับทุ่มสุดตัว ของผู้กำกับกายริชชี ผู้กำกับสายมันที่สร้างชื่อมาแล้วในเชอร์ล็อกโฮมส์และ The Gentlemen ครั้งนี้กับการโคจรมาพบกับเจอรี่บัคไฮเมอร์ โปรดิวเซอร์มือพระกาฬ ผู้สร้างโปรเจกต์บล็อกบัสเตอร์มาแล้วอย่าง Pirates of the Caribbean และ Top Gun Maverick คอหนังสงคราม แฟนหนังประวัติศาสตร์ เตรียมระห่ำไปกับวีรกรรมสุดมันของเหล่าโคตรจารชน ในภาพยนตร์แอคชั่นสงครามโลกระเบิดซัมเมอร์นี้ The Ministry of UngentlemanlyWarfare แสบจารชน คนพลิกโลก 18 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์